ตกลงคุณเป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ย
อยากรู้ว่าดูคลิปต่อไปครับ
ค่ะต้อนรับสู่ Sissy Channel นะคะ วันนี้เราจะมาที่ Yunomori Onsen and Spa นะคะ สาขาสาทรสิบค่ะ โดยวันนี้เรามี เรามีแขกรับเชิญค่ะ เป็นตากล้องคนใหม่ค่ะ ขอเชิญโชว์หน้าตากล้องนิดนึง นี่นะคะ ผู้ช่วยคนใหม่ตากล้องของเราคุณเป็นใครคะ
ช่วยคนใหม่ ฮะ
ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัว เป็นบุคคลนิรนาม
ทำไมทำไมไม่เปิดเผยชื่อ ชื่ออะไรคะ
ถ้าอยากรู้ต้องดูไป
<laughs>
หลังจากขึ้นบันไดมาด้านซ้ายมือจะเป็นที่ให้เปลี่ยนรองเท้านะคะ และนี่ก็คือส่วนของ reception ค่ะ ที่นี่มีหลายคอร์สให้เลือกเลยนะคะ ส่วนตัวอุ้มเนี่ยเลือกเป็นแช่ออนเซ็นกับอโรม่าสปาค่ะ ออนเซ็นที่นี่นะคะ ผู้หญิงแช่ชั้นสี่ค่ะ ผู้ชายแช่ชั้นสามแยกกันนะ
สวยทุกอันเลยอ่ะ
แต่เลือกชุดยูกะตะนะคะ เราต้องเอาเสื้อผ้ามาเก็บในล็อกเกอร์ก่อนนะ เพราะเราต้องแช่ตัวเปล่าเลย
ยังไงคะ
ดีครับ ก็ดี
ยังไง
ดี โดยรวมดี ชอบตัวเบาะช้าง ที่เป็น signature อะไร
เราสบายตัวไหมไม่แก้มอมชมพูเลย
ร้อนร้อนสบายตัว
อ๋อ แล้วก็แช่กันเสร็จแล้วนะคะ ที่นี่จะมีบ่อให้แช่อยู่เจ็ดบ่อนะคะ มี Silk Bath มี Mineral Bath มี Sleeping Jet Bath Sleeping Jet เนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆมันอาจจะซี่จะมีแบบตัวยิงจากข้างๆมา
อืม
แล้วก็
ตอนร้อนอยู่
ใช่ใช่ร้อนแล้วก็เอ่อมี
สิบสององศา
Salt Bubble Bath แล้วก็มี Yunomori Signature Bath แล้วก็จะมี Deep Cold กับ Cold นะคะ ถ้าคนที่แบบเริ่มลงอ่างแนะนำให้ลงอุณหภูมิที่น้อยสุดก่อน ซึ่งก็คือ Silk Bath จะอยู่ที่ สามสิบแปด องศาถึง สามสิบเก้า องศาค่ะ
มีความเป็นเอ่ออโรมานมนม
ใช่ มันจะมีความเป็นแบบน้ำสีขาวๆ เป็นนมๆก็จะ
อืม ลื่น
แก้ความเคอะเขินในการลงครั้งแรกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าส่วนตัวส่วนตัวอุ้มอาจจะชอบบ่อเอ่อ Yunomori Signature Bath เพราะว่า
เป็นบ่อชา
มันเป็นบ่อที่มีเอ่อแมกนีเซียมซัลเฟตมีใบชา แล้วก็มี essential oil แล้วคือเวลาแช่อะกลิ่นมันจะหอม แบบให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็สีน้ำจะเป็นสีชาเนาะตามตามที่น้ำเขาผสม แล้วก็อุณหภูมิไม่ได้แรงมากอยู่ที่สาม
สิบ
เอออยู่ที่สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด
แปด
องศา ซึ่งก็คือจะเป็นความร้อนที่ ที่สูงมานิดนึงจากบ่อ Silk Bath
อืมอืม
ก็เลยสองอันเนี้ยจะชอบมากแต่ว่าชอบที่สุดก็คือ Yunomori Signature
อืม
เหมือนกันถูกไหม
ใช่
แช่นานมากแช่สองรอบคือแบบโอ๊ยชอบอยากจะหลับดีมาก
อืมก็มีห้อง steam steam room
อ๋อใช่อีกสองห้องก็คือ
แล้วก็ซาวน่า
ซาวน่าซาวน่ากับห้อง steam แต่อันนี้อุณหภูมิสูงมากแบบกระฉูดไปแบบ
ใช่ มีความรู้สึกว่า steam ไม่ได้ไม่ได้ร้อนเท่าที่อื่นๆที่เคยไปมาอ่าแต่ตัวซาวน่าจะร้อนใช่
แต่แต่ส่วนตัวอุ้มไม่ชอบร้อนเยอะเพราะฉะนั้นสองห้องนั้นไม่เข้าเลยจ้ะจบที่ cold bath ปิดรูขุมขนพอฉันเลิกพอแล้ว ได้เป็นชุดอะไรคะ
อะไรนะชุดนกกระเรียน
นกกระเรียน นกกระเรียน <laughs> ทำไมต้องมีท่าใส่เราทำท่านกกระเรียนเหรอ <laughs>
อ่ะชุดอะไรครับเนี่ย
ชุดปะคะ
ชุดประครับแล้วประครับต้องทำยังไงฮะ
อย่างนี้เหรอ
โอเคไปกินข้าวเถอะ ไปเร็ว
กินค่ะ คะสั่งอะไรมานะคะ
ข้าวหน้าเนื้อครับ
หน้าเนื้อใจเสือหรือเปล่า
ข้าวหน้าเนื้อ
หน้าเนื้อใจเสือหรือเปล่า
นั่นเอง อ่ะสั่งอะไรมาฮะ
สั่งเป็นเซต เทนดอนเทนดงแล้วก็มีเกี๊ยวซ่าค่ะ เป็นกุ้งเทมปุระ แล้วก็เกี๊ยวซ่า
อ๋อนี่
น่ากินมาก แต่ว่าของเรายังไม่จบนะคะ เรามีเราซาชิมิ จัดเต็มหิวมาก
อ่ะ
หิวมาก กุ้งตัวใหญ่มาก อืมอืม อืมอร่อยอร่อย
เดี๋ยวจะเอาตะเกียบจะเอาช้อนหรือจะเอาส้อม สามอย่างเลยเหรอ เอาส้อมออกไหม
มันก็แบบ
อ๋อจะเอาช้อนส้อมอืมอืม อืม อืม เป็นไงฮะ
อ่า
อืม มีคนหิวแล้วหนึ่ง
อืม หิวมาก
งับ
และหลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จนะคะ ก็ถึงเวลานวดอโรมาพอดีเลยค่ะ พี่พนักงานเนี่ยจะเอากลิ่นอโรมานะคะ มาให้เราเลือกนะ หนึ่งคนน่ะเลือกได้หนึ่งกลิ่นนะคะ
มีตัวไหนแนะนำไหมคะ
ตัวไหนแนะนำไหม
แบบนิยมอะไรเงี้ยค่ะ
กลิ่นที่
ยอดนิยม
ชอบแบบว่า
กลิ่นที่
รีแลกซ์ผ่อนคลายหน่อย
อ่ะ relax ผ่อนคลายเป็นกลิ่นนี้ค่ะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์หรือไม่เป็น energizing แต่ว่าอันนี้เป็นกลิ่นส้มค่ะอันนี้เป็นกลิ่น lemongrass นะคะเป็นกลิ่นตะไคร้แล้วก็อันนี้เป็นอ่าถั่วดำงาค่ะ
อืม
อืม
เราสามารถนำมาวนที่หลังมือได้นะคะ เพื่อจะได้รู้ว่ากลิ่นน่ะเป็นกลิ่นที่เราชอบหรือเปล่าค่ะ ระหว่างรอพี่ๆเตรียมห้องนะคะ เรามารอที่ Garden Lounge กันก่อนค่ะ
โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ห้อง Garden Lounge นะครับ เป็นแบบนี้ เข้ามาเสียงดังนะ ให้เรากระซิบกันทำไม
ห้องนี้เป็นห้องให้พักผ่อนนะคะ เราเข้ามาเนี่ยห้ามใช้เสียงเลยนะ มีเตียงหลายแบบค่ะให้เราเลือกนอนได้ตามใจชอบเลย เตียงเนี่ยนุ่มสบายมากๆ แถมที่นี่ยังมีหัวปลั๊กชาร์จไฟด้วยนะคะ ส่วนตรงหน้าต่างนั้นก็จะเป็นวิวสวนที่เราเดินผ่านตึกมาเมื่อกี้ค่ะ เรารอสักครู่นะคะ พี่พนักงานก็จะเอาใบนี้ค่ะ มาให้เรากรอกข้อมูลค่ะ ว่าเราอยากเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษ ด้านหน้าห้องมีน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็ผ้าห่มให้บริการด้วยค่ะ และก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วค่ะ เวลานวดสปาค่ะ เราเลือกห้องที่เป็นห้องคู่มาเลยค่ะ พวกเราขอวาร์ปไปนวดสักครู่ค่ะ
ค่ะ ก็ไปสปาเสร็จแล้วนะคะ นวดแบบอโรมา ร้อยยี่สิบนาที หลับ ได้ยินเสียงคนกลนด้วยกลนแบบ กลนหนักมากหลับไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เป็นไงบ้างสปา
ดีครับนวดดีรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายรีแลกซ์
ผ่อนคลายแน่ๆ <laughs> คะแนนให้คะแนนภาพรวมของ Yunomori onsen มา
yunomori onsen แบ่งเป็นสอง part ก็จะมี ถ้าออนเซนให้ เต็มห้าให้ สี่ เออ แล้วก็ถ้าเป็นร้านอาหาร ก็ซาซาชิมิอร่อย
เออ
ใช้ได้สดแล้วก็ชิ้นให่ญ่
ใช
เออ เหมาะสมกับราคา ถ้าเป็น
สปาอโรมา
สปาเออ อโรมา ถ้าเต็มห้าให้สี่จุดห้า
โอ้โหให้คะแนนเยอะมาก
อืม ใช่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 
เพราะว่าหลับไง
<laughs> ใช่ เขานวดดีใช่
เออ
อ่าประมาณนี้
ก็ถือว่าโอเคนะ ราคารับได้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะพักผ่อนแบบนี้ เดือนละครั้ง <laughs> ไปดีกว่า
โอเค
ถ้าสมมติว่ารอบหน้าไปไหนอีก เดี๋ยวจะเอามาลงให้คนคนทุกคนได้ดูอีกนะคะ ตกลงคุณเป็นใครเนี่ย
นะ
คุณยังไม่ได้แนะนำตัวเลยสรุปคุณเป็นใครเนี่ย
อยาก อยากรู้ว่าดูคลิปต่อไปครับ
<laughs> ร้ายมาก
ยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะ บาย
ก่อนกลับไว้ได้ของที่ระลึกด้วยค่ะ พี่พนักงานให้ผงผสมน้ำนะคะ ให้เรากลับไปทำเองที่บ้านนะคะ เอาไว้แช่เท้าได้คนละหนึ่งอันค่ะ